เดี๋ยวสวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งรหัสล็อคหน้าจอ vivo นะครับอันดับแรกก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนหาเมนูคำว่า หน้าจอล็อก หน้าจอหลักตัวนี้นะครับผม แล้วกดคำว่า การตั้งค่า หน้าจอตัวนี้นะครับ อ๋อเมนูนี้ยังไม่ใช่นะครับย้อนกลับมาก่อนตัวนี้มันเป็นการตั้งภาพพักหน้าจอเฉยๆนะครับจะเป็นเมนูนี้ ถ้าเป็นการตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับจะเขียนว่าลายนิ้วมือ เขียนว่าลายนิ้วมือใบหน้าแล้วก็รหัสผ่านนะครับกดเข้าไป ผมจะเลือกเป็นหน้าจอล็อกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นรหัสก็ได้นะครับรหัสสี่หลัก เราก็ใส่ไปนะครับเอา กดใหม่นะครับผมแล้วก็ใส่รหัสไป คำถามตัวนี้เราต้องตอบนะครับ กดอะไรไปก็ได้นะครับใส่อันที่เราจำง่ายๆนะครับ ตอนนี้รหัสหน้าจอก็ได้ติดล็อกแล้วนะครับผม เลื่อนขึ้นมาดู ประมาณนี้นะครับผม